สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea นะคะ วันนี้แอดมีเหรียญ Airdrop ของสัญชาติไทยนะคะ มาบอกกัน เหรียญนี้มีชื่อว่าเหรียญ EGMD นะคะ เป็นเหรียญที่เขาแจกกันในงาน Central Home Expo นะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ซึ่งเขาแจกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แอดเพิ่งมาเห็นนะ แล้วก็เขาก็ยังแจกอยู่นะคะ เหรียญนี้หมดเขตสามเอ่อยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน คนแรกเนี่ยจะได้เท่ากับ สิบ EGMD นะคะ สี่พัน คนถัดไปนะ จะได้รับ หก เหรียญนะคะ ห้าพัน คนถัดไปนะ จะได้รับ สี่ เหรียญ โดย หนึ่ง เหรียญ EGMD token เนี่ยจะมีมูลค่าประมาณ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ต้องทำก็คือไปจอย Telegram Group นะคะ ไปจอย Open Chat แล้วก็ไปเปิดกระเป๋านะคะของเว็บ wavesexchange ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มวิธีการทำ Airdrop กันเลยนะคะ อ้อ แอดลืมบอกไปนะคะ เขามีวิธีแนะนำการทำเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ตามที่แอดจิ้มไว้เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ทุกคนคลิกลิงก์เข้ามานะ แล้วก็ไปคลิกคำว่า submit my detail นะคะ จะอยู่ตรงด้านล่างนะคะ พอดีแอดกดเร็วนะคะ มันก็เลยแคปไม่ทัน เขาจะให้คุณนะคะใส่อีเมล address นะ จากนั้นก็ไปจอย Telegram นะคะ ด้านล่างอีกเหมือนกันนะคะ ให้กดคำว่าจอยนะ หลังจากกดคำว่าจอยเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาที่หน้าเดิมของเรานะ ให้เราไปกดคำว่า yes นะคะ จากนั้นไปกด Line Open Chat ตรงลูกศรนะ ให้กดไปนะคะ กด Open ไปเลยค่ะ จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ให้คุณไปกดด้านล่างนะคะ ตรงลูกศรชี้นี้นะ กดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าร่วมกลุ่มนะคะ จากนั้นเนี่ยค่ะ กดปุ่มสีเขียวแถบด้านล่างนะ แล้วก็มันจะเด้งเป็นชื่อคุณขึ้นมานะคะ และกดเข้าเข้าร่วมด้านบนนะคะ จากนั้นกลับมาที่หน้าเดิมนะคะ แล้วให้กดคำว่า yes นะคะ ถัดไปจะต้องไปเปิดกระเป๋านะคะ เพื่อที่จะรับเหรียญนะ คุณสามารถคลิกลิงก์ตามนี้เข้าไปได้เลยนะคะ ระบบมันจะเด้งเข้ามาให้นะคะ เป็นหน้านี้เลยนะ คุณไปตรงที่สามขีดมุมขวาด้านบนนะคะ กดมาด้านล่างนะคะ ไปเจอคำว่า sign up นะคะ กดไปตรงที่ sign up นะ จากนั้นกดไปตรงที่ email address นะคะ แล้วให้คุณกรอกข้อมูลนะคะ ที่จะต้องกรอกก็คือ email address นะคะ password สองครั้งนะคะ แล้วก็ให้ติ๊กตรงลูกศรมันจะมีลูกมันจะมีบล็อกอีกอันนึงที่มันยังไม่ได้ติ๊กนะ ให้ติ๊กไปด้วยนะ จากนั้นให้กด create พอกดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ระบบมันจะเด้งมาหน้านี้นะ ให้คุณเลื่อนนะคะ แถบมาให้มันจิ๊กซอว์มันตรงร่องนะ เพื่อเป็นการ verify ว่าคุณไม่ใช่ robot นะคะ เลื่อนไปนะ จากนั้นระบบมันจะเด้งขึ้นเลยค่ะว่า register success นะ ถัดมาระบบมันจะเด้งมาที่หน้า sign in ให้เลยนะคะ คุณกด login เข้าไปนะคะ แล้วก็ไปเอา address ตรงนี้ค่ะ สามเหลี่ยมด้านบนนะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ มันจะมีแบบนี้นะ คุณจะเห็นแบบนี้ที่มันมีอีเมลด้านบนนะคะ ให้ไปคลิกตรงนั้นเลย เห็นไหมที่มันมีลูกศรชี้อยู่ กดเข้าไป มันจะขึ้นคำว่า address นะคะ กดไปตรง address นะคะ แล้วมันจะเด้งออกมาแบบนี้นะคะ ให้คุณไป copy ตรงนี้เลยนะคะ กดสี่เหลี่ยมสองซ้อนอันนี้นะ แล้วเอามากรอกลงนะคะหลังจากกรอกเสร็จแล้วเนี่ยระบบมันจะเขียนคำว่า thank you นะ แล้วเราไปกดคำว่า statistic นะคะ เพื่อดูว่าระบบเข้าหรือยัง โอเค เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นว่าคุณเขาจะยังไม่บอกนะว่าคุณจะได้เท่าไหร่นะ มันจะต้องรอประกาศผลอีกทีหนึ่งนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ถ้าคุณมีเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะคะ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะคะ คุณจะได้เท่ากับหนึ่งโทเค็นนะคะ ต่อหนึ่งการเชิญเพื่อนนะคะ ซึ่งแอดก็คิดว่ามันก็โอเคเลยนะ ลองเชิญเพื่อนดูนะคะ สำหรับ Airdrop ตัว EGMD วันนี้นะคะ ก็สั้นๆแค่นี้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอฟังผลเนาะเขาจะหมดเขต ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันนะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะ ทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาแอดก็พยายามจะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ที่แอดตอบช้าบ้างตอบข้ามไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ก็วันนี้ก็ยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ